มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอันหลากหลายและทรงคุณค่าของชนชาติไทยเหล่านี้ กำเนิดขึ้นจากความคิดสร้างสรรค์และองค์ความรู้ของบรรพบุรุษ มีการพัฒนาสั่งสมปรับประยุกต์ไปตามกาลเวลา กระทั่งกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละชุมชน สืบทอดมายังคนรุ่นหลังให้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย ด้วยตระหนักว่าการปกป้องคุ้มครองส่งเสริมและสืบทอดมรดกทางภูมิปัญญาเหล่านี้เป็นภารกิจที่สำคัญยิ่ง กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจึงจัดให้มีการประกาศการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ เพื่อเป็นหลักฐานสำคัญทางวัฒนธรรม และกระตุ้นให้คนไทยตระหนักถึงคุณค่าช่วยกันอนุรักษ์สร้างสรรค์สืบทอดให้มรดกล้ำค่าเหล่านี้คงอยู่ต่อไป ปีพุทธศักราช 2552 กระทรวงวัฒนธรรมได้ขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเป็นปีแรก สำหรับในปีพุทธศักราช 2558 นี้ กระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินการผ่านการพิจารณากลั่นกรองตามหลักเกณฑ์ โดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิใน 7 สาขา จึงได้ประกาศขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติจำนวน 32 รายการ ดังต่อไปนี้ สาขาศิลปะการแสดงจำนวน 6 รายการ ประกอบด้วย กลองยาว ขับลื้อ บานอ เพลงปรบไก่ ละครพันทาง และฟ้อนเงี้ยว สาขางานช่างฝีมือดั้งเดิมจำนวน 5 รายการ ประกอบด้วย โอ่งมังกรราชบุรี เครื่องเงินไทย ปราสาทผึ้ง งานช่างสนะ และเครื่องบูชาอย่างไทย สาขาวรรณกรรมพื้นบ้านจำนวน 5 รายการ ประกอบด้วย นิทานพระรถเมรี นิทานท้าวปาจิตอรพิมพ์ ตำนานสงกรานต์ ตำนานพระธาตุประจำปีเกิด ตำนานพระพุทธรูปลอยน้ำ สาขากีฬาภูมิปัญญาไทยจำนวน 4 รายการ ประกอบด้วย โคมลอยลอดห่วง ชักกระเยาะเกวียนพระบาท ลูกข่าง ตาเขย่งหรือตั้งเต สาขาแนวปฏิบัติทางสังคมพิธีกรรมและงานเทศกาลจำนวน 5 รายการ ประกอบด้วย ประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกในเทศกาลวันมาฆบูชาจังหวัดยโสธร ประเพณีสลากย้อมเมืองลำพูน สวดโอเอวิหารราย เหยา สาขาความรู้และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาลจำนวน 5 รายการ ประกอบด้วย ภูมิปัญญาการทำปลาดุกร้า ภูมิปัญญาการอยู่ไฟ ภูมิปัญญาการทำเหมืองฝาย ภูมิปัญญาการเลี้ยงควายไทย ภูมิปัญญาการทำเส้นไหมไทย สาขาภาษาจำนวน 2 รายการ ประกอบด้วย ภาษากุยหรือกวย และภาษาพวน การเปลี่ยนแปลงทางสังคม วัฒนธรรม และกระแสการพัฒนาของโลก ได้ส่งผลให้มรดกทางวัฒนธรรมของไทยหลายอย่างกำลังจะสูญหายไป การประกาศขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ จึงเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้คนไทยภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตน และช่วยกันปกป้องมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นและของชาติให้คงอยู่สืบไป